ขณะนี้ผมอยู่บนที่ทางด่วนกาญจนาครับ วันนี้วันที่ 9 เมษายน เป็นวันที่ ไม่เสียค่าทางด่วนนะครับ เราจะวิ่งทางด่วนฟรี ไม่แน่ใจว่าถึงวันที่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวจะลองอ่านป้ายให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ผมขึ้นมาจากทางพระราม2นะครับ ก็ไม่เสียค่าทางด่วนครับ เขาวิ่งฟรีเลย เดี๋ยวเราจะ ลองเข้าทาง Easy Pass ดูนะครับ เพราะปกติผมจะใช้ Easy Pass นะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ แม่ ไม่เสียค่าทางด่วนนะครับ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะฮะ ขึ้นทางด่วนกาญจนา หรือว่าทางด่วนพระราม2ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ วิ่งขึ้นได้เลยไม่ต้องเสียค่าทางด่วน เย่สำหรับคนที่ขับรถสายบรรทุกนะฮะก็จะทุ่นค่าทางด่วนอีกนับเป็น100 บาทเลยเดี๋ยวเราจะดูว่าทางด่วนของบูรพานั้น เขาจะเสียค่าทางด่วนไหมแต่คิดว่าคงไม่น่าจะเสียนะเพราะว่า น่าจะ ฟรีเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่ามอเตอร์เวย์นั้นจะฟรีหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลอง วิ่งไปทางมอเตอร์เวย์ด้วยนะครับก็คือจะออกจากทางด่วน บูรพา ตรงแยกอะไรนะ แยกบางบ่อเนาะ กิโลเมตรที่39น่าจะประมาณนั้นนะฮะเพื่อจะมุ่งหน้าเข้าไปมอเตอร์เวย์นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมมุ่งหน้ามาจากทางราชบุรีนะครับ วิ่งมาจากราชบุรีแล้วก็ขึ้นทางด่วนกาญจนามาแล้วก็มาต่อด้วยบูรพาวิถีนะครับ เส้นนี้ก็เป็น เส้นทางด่วนบูรพาวิถี เอาละครับก็จะลองเข้า Easy Pass ดูนะ ไม่มีไม้กั้นนะครับ ก็น่าจะฟรีหมดแหละนะฮะผมคิดว่านะแล้วก็ตัวเลขอะไรก็ไม่ขึ้นก็ เย่ กาญจนาก็ฟรีนะครับแล้วก็เป็นบูรพาวิถีก็ฟรีแต่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ที่มอเตอร์เวย์ด้วยนะครับว่ามอเตอร์เวย์นั้นจะวิ่งฟรีหรือเปล่าก็รอติดตามชมนะครับ วันนี้ทางด่วนฟรีแล้วโอ้โห คนขับรถสายบรรทุกนี่ก็ต้องบอกว่า ดีเลยนะครับ อย่างน้อยๆก็ทุ่นค่าใช้จ่ายไป100กว่าบาทถ้าเกิดว่ามีคนวิ่งไปกลับก็200กว่าบาทก็ถือว่าโอเคนะ200กว่าบาทก็ได้ค่าข้าวนะครับ ในตอนที่ผมขับรถสายบรรทุกเนี่ยนะฮะผมเองก็ดีใจนะฮะเมื่อถึงเทศกาลหนึ่งครั้งเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าดีใจมากๆเลยเพราะว่า เราได้วิ่งบนทางด่วนฟรีไงนะฮะ <laughs> เราก็ทุ่นเงินได้ประมาณ200กว่าบาทนะครับวิ่งไปกลับ ก็ถือว่าโอนะฮะอย่างน้อยๆเราก็ ได้ ค่าส่วนต่างเพิ่มขึ้นแหละนะฮะจากปกติเรามีค่าใช้จ่ายเราจะต้องจ่าย200กว่าบาทเพื่อวิ่งทางด่วนไปกลับอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเกิดว่าวิ่งงานในวันนี้พรุ่งนี้นะครับ ก็จะทุ่นค่าทางด่วนไปเยอะเลยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่วันที่9จนถึงวันที่เท่าไหร่น่าจะวันที่16หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ16ก็เท่าว่าคืน15ถึงเที่ยงคืนเมื่อไหร่นะครับเช้าวันที่16ก็ พอเริ่ม พูดง่ายๆว่าเที่ยงคืนไปแล้วของวันที่15ก็กลายเป็นวันที่16แล้วก็จะหมดเขตนะ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูที่มอเตอร์เวย์นะครับว่ามอเตอร์เวย์นั้นเขาจะเก็บตะกร้าตังไหม ดีใจด้วยนะสำหรับรถสายบรรทุกนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันเนาะ เดี๋ยวเราจะแยกตรงนี้นะครับบางบัวนะฮะ เมื่อกี้ผมพูดผิดว่าเป็นบางบ่อนะครับน่าจะเป็นบางบัวครับ แยกเพื่อจะ เข้ามอเตอร์เวย์นะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ทางด่วนของบูรพาอยู่นะครับ กำลังจะลงทางด่วนบูรพา นะก็ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเฮ้ย วิ่งแบบสบายๆเลยครับวันนี้ครับ ไม่เสียค่าทางด่วนดีใจด้วยนะครับ รถเพื่อนๆทุกๆคน วิ่งงานวันนี้ไม่ต้องเสียค่าทางด่วน เซฟเงินได้เป็น100 บาทเลยครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าทางด่วนในกรุงเทพเนี่ยจะเสียหรือเปล่าแต่คิดว่า เท่าที่เคยวิ่งนะทางด่วนในกรุงเทพเสียนะครับนะฮะถ้าเป็นทางด่วนที่อยู่ในเมือง น่าจะเสียนะครับ แต่ว่า ทางด่วนของกาญจนาแล้วก็ทางด่วนของ บูรพานั้นไม่เสียนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้ามอเตอร์เวย์ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า จะเสียเงินหรือเปล่าผมจะเข้าตรง ทางเข้า ตรงนี้น่าจะเป็นกิโลเมตร39ที่แยกออกมานะฮะ แล้วก็ ที่เขาเขียนป้ายมอเตอร์เวย์เนี่ยครับเนี่ยฮะทางด่วนมอเตอร์เวย์ฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ เอาละ เราจะ แยกเข้าทางหลวงมอเตอร์เวย์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะวิ่งไปนิดนึงแล้วเราจะดูนะว่าเราจะเสียค่าทางด่วนไหมไม่แน่ใจนะฮะ เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะใช้ทางด่วนบูรพากับทางด่วนกาญจนาซะส่วนใหญ่ในการวิ่งงานนะครับมอเตอร์เวย์เนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้เลยก็เลยไม่รู้แต่ว่าวันเนี้ยไหนๆก็เป็นวันที่9 เมษายนละเดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงทางด่วนมอเตอร์เวย์แล้ว ตรง Easy Pass เขาไม่มีให้เข้า ผมก็ว่าน่าจะฟรีเหมือนกันนะครับนะฮะ เนี่ยก็คือ น่าจะฟรีครับ ผ่านฟรี โอเค วันนี้นะฮะก็ น่าจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันแล้วนะฮะว่า ทางด่วนกาญจนานะครับ เดี๋ยวจะเริ่มต้นให้เพื่อนๆได้ รู้กันอีกทีหนึ่งก่อนว่าผมเนี่ยมาจากทาง จังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็ขึ้นทางด่วน กาญจนามามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ ทางด่วนกาญจนาฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง แล้วก็มาขึ้นทางด่วนบูรพาวิถี แล้วก็ มาลงตรง กิโลเมตร 39 เพื่อจะแยก บางบัวนะฮะ ตรงแยกบางวัวลงมา แล้วก็แยกเข้ามอเตอร์เวย์มาก็ปรากฏว่า ทางด่วนบูรพาก็ไม่เสียเงิน แล้วก็เข้ามอเตอร์เวย์มาเมื่อกี้ก็ไม่เสียเงิน แล้วก็คิดว่าออกก็คงจะไม่เสียเงิน ดังนั้นวันนี้เพื่อนๆสายบรรทุกนั้นก็วิ่งบนทางด่วนได้แบบสบายๆไม่เสียเงินดีใจด้วยนะจ๊ะ